สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีแฟนเพจซาน่า มีเดียทุกทุกท่านนะคะ ต้อนรับสู่ SanaHome ค่ะ by ซาน่า มีเดียนะคะ แน่นอนค่ะ ทุกคลิปที่เจอเจอกับพี่ซาน่าก็จะต้องมีบ้านใหม่บ้านมือสองมานำเสนอให้กับเพื่อนๆแฟนเพจนะคะ เช่นเดียวกันค่ะบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ใจกลางเมืองนราธิวาสค่ะ รีโนเวทใหม่พร้อมบิวอินใหม่ทั้งหลังเลยทีเดียวนะคะ กับราคาน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ บ้านมือสองสภาพนางฟ้าค่ะเพื่อนๆค่ะ ราคาที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทถูกต้องค่ะ ราคาน่าว้าวมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทดูสภาพนะคะ นี่เลยค่ะห้องรับแขกนะคะเพื่อนๆค่ะบิวอินนะคะ ด้วยไม้อย่างสวยหรูมาดูห้องแรกกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะไซส์มาตรฐาน สามคูณสาม นะคะ กว้างขวางค่ะ สะดวกสบายนะคะ ทาสีที่ทำให้เราหลับได้สบาย หลับได้สนิท หลับได้ลึกกันอย่างแน่นอนค่ะ ถัดมาเป็นห้องที่สองค่ะ ไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันนะคะ โทนสีเดียวกันเราเน้นให้ลูกค้าหลับสบายหลับลึกนะคะ ห้องนี้แถมฟรีไปเลยค่ะ เครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์หนึ่งตัวให้กับลูกค้าที่อ่า ซื้อบ้านหลังนี้ไปก็ไม่ต้องซื้อแอร์เพิ่มแล้วนะคะ ทั้งสองห้องมีหน้าต่างค่ะ ระบายอากาศได้ไม่อึดอัดกันอย่างแน่นอน เอาล่ะ มาดูในโซนของห้องครัวกันบ้าง จะว่าห้องครัวซะทีเดียวก็ไม่ถูกนะคะ ขอใช้คำขอใช้คำว่าห้องรับประทานอาหารนะคะ เราก็บิวอินให้อย่างสวยงามค่ะ วางโต๊ะวางชุดเฟอร์นิเจอร์ ชุดเครื่องครัว ชุดโต๊ะอาหาร รับประทานอาหารชิลๆสบายๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาถัดมาเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราก็รีโนเวทใหม่หมดเลยนะคะ ใหม่เอี่ยมอรชรกันเลยทีเดียวอย่างที่บอกว่าสภาพบ้านเนี่ยนางฟ้า ชัดๆ ไม่ซื้อหลังนี้จะซื้อหลังไหนล่ะจ๊ะนี่เลยนะคะ มีฝักบัวให้เป็นโถชักโครกมีอ่างล้างหน้าให้เรียบร้อยนะคะ เรา built-in ด้วยไม้กั้นเป็นฉากเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความโมเดิร์นและสวยงามค่ะ แล้วก็มีชั้น built-in ให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวค่ะ มาว่าแล้วเราก็มาดูในส่วนของหลังบ้านกันบ้างนะคะ มีเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อย มีซิงค์ให้หนึ่งหลุมนะคะ มี option เตรียมให้นะคะ วางแก๊สได้เลย มาถึงก็วางได้เลยข้างบนนะคะ เราก็ ใส่เหล็กดัดเข้าไว้นะคะ เพิ่มแสงสว่างและก็ทำให้ลมถ่ายเทอากาศถ่ายเทได้ดีไม่อึดอัดกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะซาน่าพาชมบ้านหลังนี้ถูกอกถูกใจกันไหมเอ่ยนะคะ ดูช่องทางเดินของเขาสิคะเพื่อนๆ ดูช่องทางเดินของเขาสิคะสองเคสองคนเดินสวนทางกันสบายสบายนะคะ ไม่แคบไม่อึดอัดทางเข้า built-in ด้วยนะคะ หลังนี้รับไปเลยค่ะ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ผ้าม่านนะคะ เรียกได้ว่าลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดูค่ะ ดูเลยนะคะ เพื่อนๆ built-in ห้องรับแขกอย่างหรูเลยอย่างหรูเลยทีเดียว เรียกได้ว่าลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ หน้าบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ มีกระจกสามบานเป็นช่วยเพิ่มแสงสว่างนะคะ รถกระบะจอดได้จ้ะรถเก๋งจอดได้สบายๆกันเลยทีเดียวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่ซาน่า แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ในเพจซาน่า มีเดีย และที่นี่คือ SanaHome จ้า